เหรียญทองแรกมาแล้ว น้องเทนนิสพาณิภัคเตะเข้าหัวช่วงสุดท้ายพลิกกลับมาเอาชนะนักกีฬาจากจีนเจ้าภาพไปได้ 2-1 ยก แบบสุดดราม่า การแข่งขันเทควันโดครับในมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมครั้งที่ 19 หางโจวเกม ไฮไลท์สำคัญอยู่ที่การแข่งขันในรุ่นน้ำหนัก 49 กิโลกรัมหญิง เทนนิสพาณิภัควงศ์พัฒนกิจครับแชมป์เก่าเมื่อปี 2018 ในรอบชิงชนะเลิศครับน้องเทนนิสถือว่าเจองานที่หนักพอสมควร เพราะต้องมาดวลกับฉิงกัวครับนักเทควันโดจากจีน ที่ได้เล่นต่อหน้าแฟนๆเจ้าถิ่นในยิมเนเซียมครับปรากฏว่าพาณิภัคครับอาศัยความเร็วที่เร็วกว่าครับเตะหัวเฉือนชนะไปก่อนครับ 7-6 แต้ม แต่พอมาในยกที่ 2 ครับเป็นจีนเอาชนะไปได้บ้างครับต้องมาแข่งขันในยกตัดสิน และในยกตัดสินนี้ครับก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้น เมื่อแต้มของจีนครับขึ้นพรวดพลาดจากที่นำอยู่ 6-0 ครับพุ่งไปเป็น 23-0 จากการเตะแบบไม่เข้าเป้าครับเพียง 2-3 ครั้งทำให้โค้ชเชครับต้องประท้วงทันที ซึ่งเกมก็หยุดไปราวๆ 20 นาที ก่อนที่จะกลับมาลงแข่งขันกันใหม่ครับที่สกอร์เดิมที่จีนนำอยู่ 6-0 กับเวลาที่เหลือไม่ถึงนาทีครับพาณิภัคบรรเลงเพลงเตะครับกระหน่ำเข้าใส่หัวรวดเดียวจนเอาชนะไปได้ 12-9 คะแนนทำให้ชนะไปได้ 2-1 ยก คว้าเหรียญทองแรกครับให้กับทัพนักกีฬาไทย ทั้งนี้ครับถือเป็นการคว้าเหรียญทองเหรียญที่ 2 ในมหกรรมกีฬาเอเชียนเกมของเทนนิสครับต่อจากปี 2018 ที่ประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งการคว้าเหรียญทองครั้งนี้ครับเป็นการปิดฉากเอเชียนเกมของน้องเทนนิสอย่างสมบูรณ์แบบหลังป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ โดยน้องเทนนิสครับได้เผยความรู้สึกว่าเป็นเอเชียนเกมที่เลวร้ายที่สุดในชีวิต ไม่เคยคิดว่าจะเจอเจ้าภาพทำแบบนี้ แต่พอโค้ชประท้วงได้หนูก็มีความมั่นใจขึ้น ไม่อยากจะยอมแพ้ขอทำเต็มที่จนหมดเวลาจนชนะได้ ก่อนที่จะไปฟังคอมเมนต์ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับ โดยที่แฟนเทควันโดชาวจีนครับได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าการประท้วงของทางฝั่งไทยนั้นพลากแต้มสำคัญของเราไป มันทำให้นักกีฬาของเราไม่มีสมาธิ ส่วนท่านนี้ครับได้ออกมาบอกว่าน่าเสียดายที่เราได้รับผลกระทบจากเครื่องนับคะแนนอย่างเห็นได้ชัดทำไมเราถึงถูกหักคะแนนมากมายขนาดนั้น ความคิดเห็นคนต่อมาครับบอกว่า ฉันรู้สึกสงสัยจริงๆระบบของเราถูกแฮ็กหรือเปล่านะ คอมเมนต์คนต่อมาครับบอกว่า มันไม่จำเป็นที่เราต้องไปรับเหรียญเงินเลยด้วยซ้ำถ้าสถานการณ์มันจะออกมาแย่แบบนี้มันไม่สมควรที่เราจะพลาดการคว้าเหรียญทอง ส่วนคนนี้ครับได้ออกมาบอกว่าเกิดอะไรขึ้น เครื่องเสียเหรอ ทำไมคะแนนของเราหายไปมากมายขนาดนี้ คนต่อมาครับบอกว่า คุณภาพทางจิตวิทยาของเรานั้นดูไม่ดีเอาเสียเลย คนนี้ครับได้ออกมาบอกว่า อุปกรณ์ถูกแฮ็ก อุปกรณ์ป้องกันของคู่ต่อสู้ก็เริ่มมีปัญหา เราจะรีสตาร์ทเกมนี้ได้อย่างไร และคะแนนของฉินกัวก็เปลี่ยนเป็น 6 แต้มเท่านั้นจากที่นำอยู่ถึง 23 แต้ม ความคิดเห็นคนต่อมาครับบอกว่า ฉันไม่เข้าใจจริงๆว่าทำไมสิ่งนี้ถึงเกิดขึ้นได้ ส่วนคนนี้ครับก็ได้ออกมาบอกว่า แม้ว่าตอนนี้ฉันจะยังไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่หลังจากการดูถ่ายทอดสด ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าเราพลาดเหรียญทองไปได้อย่างไรกัน ความคิดเห็นคนต่อมาครับบอกว่า ไม่เข้าใจจริงๆว่าคะแนนออกมาแบบนั้นได้อย่างไร ถึงแม้จะไม่ได้สนใจกีฬาเทควันโด แต่คะแนนนี้อธิบายไม่ได้เลย คอมเมนต์คนต่อมาครับบอกว่า ฉันพูดไม่ออกเลยแบบนี้ในสิ่งที่เกิดขึ้น ส่วนคนนี้ครับได้ออกมาบอกว่ามันแย่มาก เมื่อกี้เรามีโมเมนตัมที่ดีและจะสามารถเอาชนะได้ คนเหล่านั้นทำบ้าอะไรให้หยุดเกมนานขนาดนั้น แล้วคะแนนก็เสียไปหลายแต้ม ความคิดเห็นคนต่อมาครับบอกว่า ฉันรู้สึกเสียดายถ้าเครื่องนับคะแนนไม่มีปัญหา โอกาสที่เราจะเอาชนะนั้นสูงมาก หัวใจของฉันเหมือนจะแตกสลายไปแล้ว ความคิดเห็นต่อมาครับบอกว่า เครื่องนับคะแนนอิเล็กทรอนิกส์ทำงานมั่วไปหมด มันน่าละอายใจยิ่งนักที่เราได้เป็นเจ้าภาพ คนต่อมาครับบอกว่า ฉันได้ดูถ่ายทอดสด แต่เจ้าหน้าที่ทางเทคนิคเหมือนจะไม่เข้าใจ เหมือนดูรีเพลย์จึงเปลี่ยนอุปกรณ์ป้องกัน และก็หยุดนาน2นานเลย คนต่อมาครับบอกว่าจาก 6 คะแนนเราเตะได้หลายครั้ง เราน่าจะได้อีกหลายแต้มเลยนะ ส่วนคนนี้ครับบอกว่าการต่อสู้ครั้งนี้ดูจะแปลกมาก มีอะไรที่ทำให้คนดูอย่างเราไม่เข้าใจหลายเรื่องเลย คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่า ฉันยอมรับว่านักกีฬาของเรายังไม่แข็งแกร่งเท่ากับคู่ต่อสู้ คนนี้ครับบอกว่าพวกที่ดูรีเพลย์การกระทำแบบนั้นมันเหมือนกับมือสมัครเล่นเท่านั้น ความคิดเห็นคนต่อมาครับบอกว่า อุปกรณ์ของฝ่ายตรงข้ามมีปัญหา แต่อยู่ๆก็ตัดแต้มของเราเหลือ 6 คะแนน หลังจากกลับมาแข่งขันก็เป็นฝั่งคู่ต่อสู้ที่ทำแต้มได้อย่างต่อเนื่อง คนต่อมาครับบอกว่าทำหน้าที่ของเราให้ดี คุณสมควรได้รับเหรียญทอง ความเคารพความภาคภูมิใจของชาวจีนแล้ว คนถัดมาครับบอกว่า หากการลงแข่งขันในบ้านของเราไม่สามารถปกป้องนักกีฬาของตัวเองได้เลย มันจะมีประโยชน์อะไร ผลถัดมาครับบอกว่าเพราะอะไรกันเห็นได้ชัดว่าเราถูกตัดแต้มไปแบบไม่ยุติธรรม ผลต่อมาครับบอกว่าฉันอยากจะเข้าใจ แม้จะมีการอธิบายในตอนท้าย ก็ยังอธิบายได้อย่างไม่ชัดเจน มาถึงความคิดเห็นสุดท้ายครับบอกว่า พูดไม่ออกเลย ทีมตัดสินด้วยวิดีโอคือจุดบอดของเอเชียนเกมในครั้งนี้ ก็จบไปครับสำหรับคอมเมนต์ที่เราได้รวบรวมมาให้ได้ฟังกัน ต้องขอแสดงความยินดีกับน้องเทนนิสด้วยครับ ที่สามารถคว้าเหรียญทองให้กับทัพนักกีฬาไทยได้สำเร็จ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แลกเปลี่ยนแสดงความคิดเห็นกันใต้คลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ